เอาเลย เอาเลย
เหยียบหลังเนี่ย
เดี๋ยวหายเลยนะ
หนัก 80 โลแล้วนะ
วันนี้พระออกจากโบสถ์แล้วนะจ๊ะ อนุโมทนาสาธุร่วมกัน นี่พ่อกับแม่ใส่บาตร
ใส่ซองไปแล้วดิ
เออ ไปมึงอะ นี่คุณอา
อย่าไปเที่ยวกินหมูกระทะใช่นะ
ถ้าคืนต้นมะที่นี่หมด
คุณตาคุณยายรอใส่บาตรนะจ๊ะ รอใส่บาตรพระใหม่กันนะจ๊ะ สาธุนะ
วันละรุ่นเรานี่เหลือน้อยแล้ว ขออนุญาตครับ เดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตของแก่ก่อนนะ หมดแล้ว
ครับ ครับ สามคน เดี๋ยวรอใจเย็น หนึ่ง
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
ได้ละ หนึ่ง สอง สาม
สาม เสร็จพิธีแล้วจ้ะ วันนี้ก็เสร็จพิธีแล้วนะจ๊ะ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะจ๊ะ วันนี้ก็ได้มาบวชพระหนึ่งองค์แล้วนะ <laughs> ได้ทั้งความสนุกสนาน ได้ทั้งบุญกุศลนะ เอาบุญไปฝากทุกคนด้วยนะ FC ทุกคนนะ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะจ๊ะ ได้บวชพระร่วมกันนะจ๊ะวันนี้ <laughs> สาธุ สาธุนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย